สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ วันนี้คนอ่านข่าวมาพร้อมกับธนาคารออมสินนะคะ เผยกว่า 300,000 รายจ่อทิ้งสิทธิ์เงินกู้ฉุกเฉินนัดหมายไปแล้วไม่มาทำตามสัญญานะคะ รายงานจากธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่ธนาคารออมสินเปิดให้บริการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 2 ประเภท คือสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระวงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท เพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราวในการดำรงชีวิตแก่ประชาชนที่มีรายได้ประจำวงเงินสินเชื่อรวม 20,000 ล้านบาท โดยให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสิน www. gsb. or. th ล่าสุดนะคะณวันที่ 18 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา มีผู้ลงทะเบียนขอสินเชื่อทั้งสิ้น 2.3 ล้านราย แบ่งเป็นสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระ 1.77 ล้านราย และสินเชื่อผู้มีรายได้ประจำ 6.27 แสนรายนะคะ ทั้งนี้ ธนาคารออมสินทยอยส่ง SMS แจ้งกำหนดไว้นะคะ ให้กับผู้ลงทะเบียนนะคะ ติดต่อสาขาแล้วกว่า 1.33 ล้านรายนะคะ โดยณวันที่ 18 พฤษภาคม 63 มีผู้ลงทะเบียนมาติดต่อธนาคารได้รับอนุมัติแล้ว 1.3 แสนรายนะคะ อยู่ระหว่างการรอผลอนุมัติ 1.6 แสนรายนะคะ ขณะที่อีกกว่า 3 แสนรายนะคะ ยังไม่ได้ติดต่อแสดงตนและยื่นเอกสารตามที่ธนาคารได้ส่ง SMS แจ้งนัดหมายคิดเป็น 23% ของจำนวนผู้ที่ได้รับแจ้ง SMS จำนวน 6.82 แสนรายนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ลงทะเบียนติดต่อยื่นเอกสารและทำสัญญาน้อยกว่าจำนวนธนาคารนะคะ ได้แจ้ง SMS ไปนะคะ มีหลายสาเหตุนะคะ อาทิกำลังจัดเตรียมเอกสาร ลูกค้าไม่สะดวกในวันและเวลาที่แจ้งนัดหมาย บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์รวมกับบุคคลอื่นนะคะ ที่ร่วมใช้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ อาจไม่เห็นในข้อความนะคะ แล้วก็อาจจะไม่เห็นข้อความที่แจ้งนัดหมายนะคะ มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการให้กู้ จึงยกเลิกไม่ขอกู้นะคะ เป็นต้น จึงขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ ช่วงเวลาวันที่ 15 ถึง 19 เมษายน 63 นะคะ ตรวจสอบข้อความในโทรศัพท์ของตนนะคะ ว่าได้รับข้อความแล้วหรือไม่นะคะ หากได้รับแล้วนะคะ ให้รีบเตรียมเอกสารและ เดินทางไปติดต่อสาขาที่นัดหมายนะคะ นอกจากนี้รวมถึงผู้ที่ได้รับข้อความ SMS แจ้งนัดหมาย ขอให้รีบไปแจ้งติดต่อทางธนาคารออมสินโดยด่วนเลยนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านนะคะ ขอการใช้บริการสินเชื่อทั้งนี้ ขอย้ำว่าผู้ลงทะเบียนสินเชื่อเพื่อการ ใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ต้องเป็นผู้ที่มีอาชีพอิสระ นอกจากภาคเกษตรกรเท่านั้นนะคะ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ธนาคารออมสินโทร 1115 หรือ ตามสื่อประชาสัมพันธ์ของธนาคารได้แก่เว็บไซต์ของ www. gsb. or. th นะคะ Facebook และ Office Line นะคะ GSB นะคะ Society นะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ที่รับฟังรับชมข่าวสารที่คนอ่านข่าวนำมาเสนอ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านข่าวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ